ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ โครงหลังคาซึ่งมีความสำคัญอย่างหนึ่งรองจากโครงสร้างพื้นฐาน เพราะเป็นส่วนที่รองรับน้ำหนักของวัสดุมุงหลังคา และอุปกรณ์ประกอบต่างๆ โครงหลังคาที่ใช้กันมากในปัจจุบันคงหนีไม่พ้น โครงหลังคาไม้ และโครงหลังคาเหล็ก รวมถึงโครงหลังคาสำเร็จรูป ที่กำลังเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งความแตกต่างด้านคุณสมบัติ มาตรฐาน และการใช้งานในลักษณะต่างๆ ก็มีอยู่พอสมควร การเลือกใช้ควรใช้ตามความเหมาะสมของรูปแบบหลังคา แบ่งได้เป็น2ประเภทหลักๆ คือ โครงหลังคาไม้ และโครงหลังคาเหล็ก โครงหลังคาไม้มักใช้กับบ้านที่ต้องการโชว์หลังคา เพราะโครงไม้มีราคาสูงกว่าหลังคาเหล็ก ส่วนอายุการใช้งานขึ้นอยู่กับชนิดของไม้ และกระบวนการเคลือบน้ำยาป้องกันปลวก การเลือกไม้มาทำโครงหลังคาต้องเป็นไม้เนื้อแข็ง เช่น ไม้สัก ไม้เต็ง ไม้ลัง ไม้ตะเคียน เป็นต้น ซึ่งไม้ต้องแห้งสนิทจริงๆ เพื่อไม่ให้เกิดการหด บิด หรือขยายตัวในอนาคตจากสภาพอากาศ เพราะสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อการแตกหักร้าวของหลังคาในอนาคตได้ ในส่วนการติดตั้งต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญและความรู้งานถึงจะออกมาได้อย่างสวยงาม ทั้งนี้การใช้โครงหลังคาที่ทำจากไม้ จะต้องใช้ระยะเวลาในการทำนานกว่าโครงหลังคาแบบเหล็ก โครงหลังคาแบบเหล็ก โครงหลังคาแบบเหล็กเป็นโครงสร้างที่นิยมที่สุด เนื่องจากราคาที่ไม่แพงมาก อายุการใช้งานยาวนาน ไม่ต้องดูแลรักษามาก และยังใช้ช่างในการติดตั้งได้ง่าย โครงหลังคาเหล็กมักจะใช้เหล็กกล่อง และเหล็กรูปตัวซี ซึ่งสามารถหาซื้อได้ทั่วไป ตามร้านค้าเหล็กรูปพรรณต่างๆ จึงเป็นที่นิยมสำหรับผู้รับเหมา โครงหลังคาเหล็กสามารถนำมาใช้งานได้หลายรูปแบบ ซึ่งโครงหลังคาเหล็กที่นิยมในปัจจุบันสามารถแบ่งออกได้เป็น4รูปแบบคือ 1. โครงหลังคาเหล็กรูปพรรณ 2. โครงหลังคาเหล็กเคลือบกัลวาไนซ์ 3. โครงหลังคาเหล็กสำเร็จรูป 4. โครงหลังคาเหล็กโครงถัก โครงหลังคาเหล็กรูปพรรณทั่วไป เป็นเหล็กสีดำทั่วๆไป เหล็กประเภทนี้ต้องนำมาทาสีกันสนิมก่อน เพื่อให้โครงสร้างหลังคาคงทนถาวรมากยิ่งขึ้น ไม่ผุกร่อน ซึ่งการใช้เหล็กรูปพรรณทั่วๆไปนั้น ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านควรคำนึงถึงการทาสีสนิม ซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องใส่ใจอย่างเข้มงวดเช่นกัน ตั้งแต่ก่อนติดตั้งที่ต้องทาสีให้ทั่วทุกมุมทุกด้านของผิวเหล็ก เพราะการทาสีกันสนิมไม่ทั่ว เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสนิมได้ โครงหลังคาเหล็กเคลือบกัลวาไนซ์ เหล็กชนิดนี้สามารถนำมาก่อสร้างได้โดยไม่ต้องทาสีกันสนิม เนื่องจากเคลือบกัลวาไนซ์เป็นเหล็กที่มีคุณสมบัติกันสนิมอยู่แล้ว ตัวเหล็กสามารถทาสีทับได้ และราคาเหล็กกัลวาไนซ์ราคาสูงกว่าเหล็กธรรมดานิดหน่อย แต่สิ่งที่มั่นใจได้ว่ามาตรฐานในการกันสนิมมีมากกว่าการทาสีกันสนิมด้วยมือช่างแน่นอน โครงหลังคาเหล็กสำเร็จรูป ผลิตภัณฑ์จากเหล็กกล้ากำลังดึงดูดกว่าเหล็กรูปพรรณ ผิวของเหล็กจะเคลือบด้วยสารป้องกันกันสนิม โดยการเคลือบกัลวาไนซ์ ใช้วิธีการออกแบบโครงสร้างหลังคาด้วยโปรแกรมออกแบบโครงสร้างหลังคาโดยเฉพาะ โดยจะทำการคำนวณหน้าตัด ขนาด และระยะ จากข้อมูลรูปทรงหลังคาที่ได้มาจากลูกค้า เพื่อให้รูปแบบและขนาดของชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนของโครงสร้างหลังคา ออกมาอย่างเหมาะสม โดยไม่เหลือเศษทิ้ง ประหยัด คุ้มค่า ใช้พื้นที่หน้างานได้อย่างเหมาะสม โครงสร้างหลังคาเหล็กโครงถัก หรือโครงข้อหมุน คือการนำชิ้นส่วนมาพาดระหว่างจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง โครงถักเป็นโครงสร้างที่มีน้ำหนักเบา แต่สามารถรับน้ำหนักได้มาก และมีช่วงวางพาดได้กว้าง จึงช่วยประหยัดโครงสร้างได้มากพอสมควร รวมถึงสามารถออกแบบรูปทรงให้สวยงามได้หลากหลายความต้องการ วัสดุที่ใช้เป็นโครงถักได้แก่ ไม้ เหล็กรูปพรรณ เหล็กชุบกัลวาไนซ์ ขึ้นอยู่กับลักษณะของโครงสร้าง ที่ต้องการนำไปใช้งาน สุดท้ายแล้วในการเลือกใช้โครงสร้างหลังคา ไม่ว่าจะเป็นไม้ เหล็กรูปพรรณ หรือโครงเหล็กสำเร็จรูป หรือแม้แต่โครงถัก สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นหลักก็คือ อายุการใช้งานกับวัสดุที่ใช้มุงหลังคา เท่านี้เราก็สามารถมีโครงสร้างหลังคาที่เหมาะกับบ้าน และมีความแข็งแรงปลอดภัยให้กับบ้านของเรา และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่